วัสดีครับวันนี้ มาดูการติดตั้ง แร็คหลังคา Keyman Expedition นะครับ ติดกับ Pajero Sport อันนี้เริ่มต้นวัดนะครับ จะติดสติ๊กเกอร์กันรอยนะครับ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ อันนี้คือขอบด้านหลังนะครับ ขอบราวแร็คด้านหลัง วัดมาอยู่ที่ 34 นะครับ ขอบสติ๊กเกอร์อยู่ที่ 34 เซน ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ใช้สติ๊กเกอร์ใส วางได้ระยะที่ขอบ 34 เซน แล้วก็ แปะสติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์นี้จะมีหน้าที่กันรอยอีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้กันนอกจากโฟมที่ติดอยู่กับขาจับแล้วก็ใช้สติ๊กเกอร์กันอีกรอยหนึ่งกันอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็รีดให้เรียบนะครับติดกับตัวลัง โอเคครับ รีดฟองอากาศออกให้หมด โอเคเรียบร้อยครับ นั่นก็วางนะครับขาจับ วัดระยะอีกครั้งนะครับ เริ่มจากจุด รอยต่อตรงนี้นะครับ มาถึงให้ได้ 35 เซน ถึงขอบของขาจับด้านหลังนะครับได้ 35 เซน ครับแล้วก็ขันล็อกให้ ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับ ขันให้จับอยู่ได้นะครับกดแล้วไม่ลง แล้วก็อย่าให้ตัวขาจับ ให้ขาจับตรงนี้หงอนมากไปนะ ประมาณนี้ แปะสติ๊กเกอร์นะครับ ว่าจะขอบของด้านหลังนะครับ ฝั่งหลังตรงนี้นะครับถึงขอบสติ๊กเกอร์ ให้ได้ 70 เซนนะครับเสร็จแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ ขอลูดนะครับให้แน่น ใส่ขาจับด้านหน้านะครับ ก็วางให้อยู่ในกึ่งกลางสติกเกอร์นะครับ แล้วก็วัดระยะให้ห่างกันนะครับ จากขอบฝั่งนี้นะครับ ถึงขอบฝั่งนี้ให้ได้ 71 เซนนะครับ แล้วก็ล็อก ด้วยประแจ L นะครับ ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับล็อกให้อยู่ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ ทั้ง4ขานะครับ ฝั่งนั้นด้วยทั้งซ้ายทั้งขวาให้เรียบร้อย หลังจากที่ติดขาจับเรียบร้อยแล้วก็ยกถาดขึ้นนะครับ ยกถาดต้องใช้คน2คนช่วยกันนะครับ แล้วก็รับอีกฝั่งหนึ่ง ก็วางให้จุดยึดของถาดให้อยู่ตรงตำแหน่งขานะครับ ก็ใส่น็อตนะครับร้อยน็อต ก็ในน็อตก็จะมีน็อตตัวผู้นะครับแหวนอีแปะ แล้วก็แหวนสปริงน็อตดาวนะครับ ก็สอดตัวผู้จากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ ด้านล่างจะมีอีแปะตัวหนึ่งนะครับ ส่วนด้านบนก็ใส่อีแปะ แล้วก็แหวนสปริงนะครับ แล้วก็หมุนน็อตดาว น็อตล็อกจะมี2ตัวนะครับ จุดละเราจะล็อกจุดละ2ตัว ใส่เหมือนกันนะครับ อีแปะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่อีแปะด้านบน แล้วก็ แหวนสปริง ก็น็อตดาว แล้วก็หมุนไปยังไม่ต้องล็อกนะครับ ให้หลวมลงก่อน ใส่แบบนี้ทั้ง4จุดนะครับ4จุดล็อก ด้านหลังด้านหน้าซ้ายขวาให้เรียบร้อยทั้ง4จุดนะครับ หลังจากใส่น็อตเรียบร้อยนะครับ ก็เราจะปรับระยะ ซ้ายขวาของถาดให้มัน balance กันนะครับ ก็ทำ2ฝั่งนะครับ ก็วิธีการก็คือ
23
วัดจาก ปลายของขาจับนะครับ จนถึงขอบข้างนี้ของ
19.8 เกินไป
ตัวถาดนะครับ ให้มันเท่ากัน2ฝั่งนะครับ ถ้าไม่เท่าก็ขยับปรับให้มันเท่ากัน
22.5
ระยะ2ฝั่งเท่ากันแล้วครับ ครับ หลังจากที่ปรับระยะเท่ากันแล้วก็ว่าจะล็อกน็อตดาวนะครับ น็อตดาวก็ใช้นะครับประแจบล็อกใส่ข้างล่างครับประแจบล็อกหรือประแจปักตายก็ได้ ล็อกหัวน็อตด้านล่างไว้แล้วก็หมุนนะครับ อันนี้แค่ประมาณตึงๆมือกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซ้ำอีกรอบตอนที่เสร็จทั้ง4จุดแล้ว อันนี้คือฝั่งด้านหลังนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาทำเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวไปทำด้านหน้าต่อ สำหรับฝั่งด้านหน้าก็เหมือนเดิมครับ วัด จากปลายสุดของขาจับนะครับ ปลายสุดของเขียวนะครับสุดของขาจับก็ มาถึงด้านข้างของตัวถาดนะครับ
20
แล้วก็สองฝั่งให้
ได้
balance กัน ถ้าได้แล้วก็ล็อกน็อตนะครับ เหมือนเดิม ทีนี้ก็ล็อกแน่นเลยนะครับ ทำทั้งสองฝั่งให้แน่นนะครับ แล้วก็กลับมาล็อกด้านหลังให้แน่นอีกรอบนึงครับเพื่อ ที่ยังไม่ล็อกด้านหลังแน่นเพราะว่าเผื่อบางทีมันต้องปรับด้านหลังนิดนึงครับ ตัวนี้ตรงแล้วก็กลับมาล็อกใหม่ให้เรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อย จากล็อกถาดแน่นแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาล็อกขาจับนะครับ วิธีการล็อกขาจับต้องใช้คนช่วยโหนคนหนึ่งนะครับ โหนเพื่อให้โฟมที่รองตัวขาจับให้มันยุบตัวลงจะได้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ประแจหมุนน็อต M6 ทั้งสองตัว ให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่นแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าตัวประกบทั้งหลายเข้าล็อกในร่องสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือด้านหลังขาด้านหลังฝั่งขวานะครับเดี๋ยวเราไปขาด้านหน้าขาจับด้านหน้าฝั่งขวา
มือหัวนี่อะพี่
โอเคครับเหมือนกันนะครับโหน ให้โฟมมันยุบตัวนะครับ แล้วก็ใช้ประแจล็อกหมุนล็อก ล็อกสลับกันไปมาสองฝั่งนะครับ โอเคนะครับพอแน่นแล้วก็โอเคแล้ว หลังจากนั้นก็ทำฝั่งทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับอันนี้ฝั่งซ้ายนะ เหมือนเดิม ฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ ฝั่งซ้ายด้านหน้าก็ล็อกเหมือนเดิม โอเคครับ พอ ล็อกแน่นแล้วก็ทดสอบ อีกสักรอบนะครับลองโยกลองรถ ทดสอบความแข็งแรงครับ ก็ตรวจสอบจุดยึดต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับก็เช็ดทำความสะอาดคราบต่างๆ ครับที่แร็คหลังคา Keyman Expedition 1นะครับก็เสร็จติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูความสวยงาม สวยและหล่ออย่างนี้เลยนะครับ